สวัสดีครับพี่น้องทุกคน พอกันอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ตรงกับ วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งลูกอ๊อด อยู่ในบ่อ อยู่ในท่อซีเมนต์นะครับที่ผมเพาะไว้ที่ผมหว่านไข่ไว้ตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ นี่ ผมไม่อยากให้เบิ่งข้างในหรอกว่ามันเป็นจังได แต่ว่าจัง บ่เบิ่งก็บ่ได้มันก็ต้องเบิ่งคือเก่านะครับ ผมมื้อเช้าผมมาฮอดมื้อวานผมไป ผมไปเข้าเวรนะครับ ผมบ่อยู่มื้อนึงมื้อนึงแต่ว่าตอนเช้ามันอยู่มีอยู่ได้ครับตอนเช้ามีอยู่ มีหลายอยู่ ตอนเช้ามื้อวานวันนี้ผมตอนเย็นได้โทรศัพท์มาถามลูกชาย ลูกอ๊อดยังบ่ลูกชายว่ายังอยู่พ่อท่านว่า วันนี้ตอนเช้ามาผมก็ได้มาเบิ่งว่าหั่นนะครับก็เลยพาสิไปเบิ่งครับพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้แหละครับ นี่ เห็นไหมครับเงียบเหงา ฟังเว้งเลยครับพี่น้อง คันคันคันเฮาบ่เคยเลี้ยงลูกกบนี่หรือบ่เคยเลี้ยงลูกอ๊อดนี่ เขาสิสงสัยเลยว่าเอาลูกอ๊อดไปไสเบิดคือบ่เห็นจักโตเพิ่นว่า นะครับคนคนบ่เคยเลี้ยงนะครับ คนที่สงสัยเลย นะครับว่ามันคือบ่มีจักตัว พอเท็จจริงก็คือมันตายนะครับพี่น้อง มันบ่อยู่นำเฮาแล้วมันไปแล้ว มันว่าน้ำมันสกปรกเดี๋ยวผมดมเบิ่ง เมื่อครบหกมื้อแล้วนี่ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากน้ำสกปรกมากกว่านะครับ สาเหตุการตายของมันนะครับ ของเขานะของเขานะครับ หรือว่ามันเอาโพดกับผมมันบ่น่าสิเอานะ ซ้ำนี่มันเหมาะในการ เหมาะในการเจริญเติบโตผมว่าแต่ว่ามันน้ำสิเน่า ผมดมเบิ่งน้ำ ข้างล่างนะครับน้ำอยู่ข้างล่างมันสิเป็นกรดผมว่า มันสิมีแก๊สอหย่างมีเทนถึงแก๊สอหย่างนะครับเขาเอิ้น มันลูกอ๊อดก็เลยสิตายจ้ะมันลงไปกินอาหารบ่ได้ผมว่า นั่งตัวนั้นครับ ยังตัวหนึ่ง <laughs> แต่ว่านั่นก็ตายกันนะยังแบบตายๆนะครับมันลอยมา บ่เห็นเลยครับมันละลายไปเลยลดละลายไปในน้ำเลยครับบ่ยังเลย นี่คือการไปของลูกอ๊อดนะครับปิดฉากนะครับบ่อ ถือว่าเป็นการปิดฉาก บ่อซีเมนต์นะครับท่อ ท่อซีเมนต์นะครับ นี่ ท่อขนาดใหญ่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ร้อยร้อยยี่สิบเส้น แสดงว่าผมผมเปลี่ยนน้ำบ่ทันผมว่าผมบ่เคยเปลี่ยนน้ำจักเทื่อตั้งแต่เอาลงมา คิดว่าสิบ่เน่านะครับ คิดว่าน้ำสิบ่เน่าผมสิเปิดน้ำลองเบิ่งว่าข้างล่างมันมันจะสภาพมันสิเป็นไดนะครับ ที่สักสักหน่อยเบิ่งมาเบิ่งครับ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย นอนละเกะละกะนอนเลี้ยงไล่กันเมิดเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับ เลี้ยงกันเมิดเลยนี่ เห็นลูกอ๊อดบ่ครับ นั่นนะดำๆตัวดำนะครับ นอนเป็นแถว ผมดมเบื้องน้ำแล้วอันนี้ห้อยผมขูดเอามือขูดด้วยครับ ผมดมเบื้องน้ำแล้วเนี่ยมันเน่าน้ำมันเน่า สาเหตุก็คือนี่แหละอาหารนี่แหละครับ ผมให้หลายโพด มันบ่สมดุลกันกับนั่น มันบ่สมดุลกับน้ำน้ำมันถึงอยู่มันอยู่อ่างซึ่งถึงผมจะไว้สูงก็จริงนะครับ แต่ว่าอ่างมันมันหน่อยมันได้บ่เหมาะสมกันมันเลยตายครับพี่น้องผมว่า สาเหตุมันเลยนี่เนี่ย หลักๆกินตายมันขึ้น ในในในบ่อดินในบ่อดินนี่ตายเมื่อวันที่สามกับวันที่สี่ ในบ่อซีเมนต์นี่ตายเมื่อวันที่ ที่ห้ากับวันที่หก แสดงว่าผมยืดอายุการตายของเขาได้สองสองมือแล้วนะ <laughs> วันนี้ผมจะยืดไหมวันนี้ผมจะลงบ่อเขานี่แหละผมจะหาวิธีเฮ็ด ผมจะให้ให้ปรับปรุงเจ้าของใหม่ให้อาหารหน่อยๆแล้วก็ ให้น้ำเน่านะครับในน้ำเน่าน้ำกินแอมโมเนียเลยครับนี่ ผมดมเบิ่งมันกินฉุนๆนะครับกินแอมโมเนีย เพราะน้ำมันเป็นแอมโมเนียมันถูก อาหารเก่าเขาว่าท่านหมดอยู่ผมมาให้ละ บ่มีห้อยกินเลยท่านมีห้อยกินที่เป็นเป็นด่างๆเป็นห้อยๆนะครับ นี่ ทั้งตัวมากินจนตายเลยครับเนี่ย อาหารให้เกินไปตายเกินไป นะครับนี่ มันบ่เกิดเกิดจากอย่างนั้นเกิดจากของเองนี่ฝีมือบ่ถึงนี่ผมว่า นะครับ นี่ น้ำน้อย แม้แม้นว่าให้มันหลายมันก็บ่ตายให้น้อยๆพอผมว่า นี่ปิดถือว่าปิดฉากเลยนะครับนี่เดี๋ยวมันนำมาอีก มื้อแรกนี่ผมจะลงใหม่ครับพี่น้อง คอยเขาเดี๋ยวผมสิ ถ่ายชีวิตผมมื้อแรกชุดใหญ่ ผมจะไปลงหลายๆหม่องนะครับ ถ้าผมรอด ถ้าหากผมรอดไปเนี่ยผมก็สิ ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างดีเลยนะครับปีนี้ ถ้าผมรอดไป ถ้าผมรอดผมยังแก้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รอดนะครับ ลูกกบพ่อไอ้พ่อแม่พันธุ์เรามีเยอะนะครับ ให้ เพื่อนๆพี่น้อง ผู้ใดที่เห็นมีปัญหาแบบเรื่องกับผมหนึ่งกับเบิ้ง คอมเมนต์ถอยกันนะครับว่าสิแก้ไขอย่างไรนะครับสมควรเฮ็ดจังไดนะครับ นี่อันนี้เพราะเป็นวิธี เป็นความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับ นี่ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำซ้ำนี้ก่อนนะครับมื้ออื่น ต้องมาว่ากันใหม่เบิ่ง มาเบิ่งกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ ก่อนจากลากันอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับก็ว่า สวัสดีครับ